ธรรมสวัสดีเพื่อนชาว PHPWind ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่ง โมดูลฟอรัมหัวข้อกระทู้นะครับ ปกติเมื่อเราอัปเดต คือโพสต์กระทู้ขึ้นไปเนี่ย มันจะทำการอัปเดตกระทู้ล่าสุด ซึ่งกระทู้ล่าสุดนี้ก็จะอยู่ด้านนี้มันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนบนนี้เป็นฟอรัมนะครับ ฟอรัมกระทู้มันก็จะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยนะครับ ซึ่งตัวส่วนบนนี้มันจะยาว อัพมาเรื่อย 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 ส่วนตัวล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้การปรับแต่งนะครับ ให้ข้างบนเหลือแค่แสดงกระทู้เดียว ฟอรัมกระทู้เดียวนะครับ เราไปที่ปุ่มปรับแต่งหน้าเว็บนะครับ เสร็จแล้วก็ไปคลิกแก้ไขโมดูลนะครับ ตรงนี้ แล้วก็แก้ไขคุณสมบัตินะครับ เลื่อนลงมานะครับ แสดงจำนวนนะครับ แล้วก็แสดงให้แสดงหนึ่งนะครับ โมเดล ฟอรัมกระทู้เนี่ยนะครับ ให้แสดงหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ส่งข้อมูลนะครับ คลิกส่งข้อมูลนะครับ นี่ก็จะเป็นกระทู้กระทู้ล่าสุดนะครับ ที่เราโพสต์ขึ้นไปเมื่อมีกระทู้ใหม่ขึ้นมา ก็จะกระทู้ล่าสุดก็จะมาแทน แต่แสดงเพียงแค่หนึ่งกระทู้ฟอรัมเท่านั้นเองนะครับ ครับ วันนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ครับ ธรรมะสวัสดีครับ วันหลังจะมาแนะนำทิปการใช้ PHPWind เก้า ในโอกาสต่อไปครับ